อ่าครับ อันนี้ก็เป็นงานวงจรอ่าลูกค้าสั่งทำนะครับ สั่งทำอ่าอยากได้แบบลูกค้าอยากได้แบบมี volume เดียวนะครับหนึ่ง volume นะครับอ่าแล้วก็เป็น Kill Switch นะครับ Kill Switch ตัวนี้ลูกค้าอยากได้แบบเป็นไฟนะครับ มีไฟด้วยนะครับ เป็นไฟสีแดงนะครับอ่านะครับ selector สามทางนะครับ selector สามทางแบบอ่า Gibson Les Paul นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะมา test การทำงานนะครับอ่าอ่ามันจะเป็น Kill Switch ตัวนี้จะเป็นไฟนะครับอ่าเราก็ต้องอันนี้นะครับ ใส่ถ่านนะครับ ใช้ถ่านใช้ถ่านด้วยนะครับ เป็นถ่านเก้าโวลต์นะครับ นี่นะครับ ใส่เข้าไปนะครับเมื่อใส่ถ่านเข้าไปนะครับ ไฟมันจะยังไม่ติดนะครับอ่ามันจะติดก็ต่อเมื่อนะครับอ่าเราเสียบแจ็คเล่นนะครับ อันนี้เป็นแจ็ค output นะครับอ่าเมื่อเราเสียบแจ็คเข้าไปนะครับเมื่อเราเสียบเสียบแจ็คเข้าไปที่ตัวกีตาร์นะครับ นี่นะครับ ไฟมันจึงจะติดขึ้นมานะครับ เป็น Kill Switch นะครับอ่ากดได้นะครับ ปุ่ม Kill Switch นะครับเมื่อเราถอดแจ็คนะครับ มันก็จะดับนะครับ ตัดการทำงานนะครับของไฟนะครับ ถ่านเราก็สามารถใส่เอาไว้ได้เลยนะครับอ่ามันก็จะไม่ใช้พลังงานนะครับ มันก็จะใช้ก็ต่อเมื่อเราเสียบนี่นะครับ เสียบแจ็คเข้าไปนะครับ เสียบแจ็คเข้าที่ตัวกีตาร์นะครับ เราเล่นนะครับอ่าเมื่อเราไม่เล่นกีตาร์เราก็ถอดออกนะครับเมื่อถอดมันก็ดับนะครับอ่าอันนี้คือลูกค้าสั่งทำนะครับ ลูกค้าต้องการในลักษณะนี้นะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ test การทำงานนะครับ เป็นไฟ Kill Switch นะครับ กดตัดเสียงนะครับอ่าหนึ่ง volume นะครับอ่าตัวนี้ก็ต่อปิกอัพนะครับ เดี๋ยวลูกค้าเอาไปใส่เองนะครับ นี่นะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ